สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนิยาย DaisyAnnieClub อีกครั้งนะคะ สำหรับในวันนี้จะนำนิยายในชุดทะเลทรายแห่งรักมาอ่านให้ฟังกันต่อค่ะ ท่านใดสนใจอ่านนิยายชุดนี้ในรูปแบบอีบุ๊กนะคะ กดสั่งซื้อได้ที่ www.mebmarket.com ค่ะ มุกประดับทราย ตอนที่ 21 อัชรัฟเหลือบมองเจ้าสาวหมาดๆของพระองค์ แล้วเดินตามหลังพระบิดาไปเงียบๆ ไข่มุกเดินตามทั้งสองพระองค์ พอไปถึงกองไฟ เธอนั่งลงเบื้องหน้าชีคอาเมลและเจ้าชายอัชรัฟ หนูมีเรื่องอะไรจะเล่าให้ฉันฟัง ชีคอาเมลรับสั่งถาม เมื่อเห็นไข่มุกนั่งกระสับกระส่าย เรื่องที่หนูจะเล่าเกี่ยวข้องกับอัชรัฟด้วยหรือเปล่า ไข่มุกถอนหายใจ โล่งใจที่ชีคอาเมลเปิดประเด็นให้ พระองค์เป็นคนฉลาด และเรื่องที่เกิดขึ้นมีหรือจะไม่อยู่ในสายพระเนตรพระกรรณ เกี่ยวโดยตรงเลยเพคะ ถ้าเช่นนั้นก็เล่าไป หนูขัดข้องใจเรื่องอะไร หม่อมฉันอยากกราบทูลให้ฝ่าบาททรงทราบว่า หม่อมฉันไม่ได้มีเจตนาจะมักใหญ่ใฝ่สูง คิดจะเป็นคู่หมั้นของเจ้าชาย หม่อมฉันเดินทางมาที่บาราคัตเพื่อทำงานใช้ทุนการศึกษาของพระชายา แต่เรื่องที่กำลังเกิดขึ้นนี้ใหญ่โตเกินกว่าที่หม่อมฉันจะรับมือได้ หม่อมฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับหม่อมฉัน แต่หม่อมฉันยังไม่อยากแต่งงาน หม่อมฉันอยากทำงานตามที่เรียนมาเพคะ ชีคอาเมลพยักหน้า สีพระพักตร์เคร่งขรึม วันนี้หม่อมฉันตั้งใจจะไปขอเฝ้าฝ่าบาทและพระชายาเพื่อขอทูลลากลับบ้าน แต่พอมาถึงที่นี่ ผู้เฒ่าราจีฟกลับทำพิธีแต่งงานให้หม่อมฉัน หม่อมฉันไม่อาจยอมรับได้เพคะ ผู้เฒ่าไม่ถามความสมัครใจของหม่อมฉันสักคำ แถมยังจะให้เราเข้าหอกันที่นี่อีก หม่อมฉันทำไม่ได้เพคะ ไข่มุกบอกเล่าความรู้สึก ราวกับน้ำป่าทะลัก สีหน้าเป็นทุกข์กังวล จนท่านชีคนึกสงสาร ทำใจให้สบายก่อนหนูไข่มุก เท่าที่ฟังหนูเล่ามา ทำให้ฉันต้องตำหนิตัวเอง และคนในครอบครัวของฉันทุกคน พวกเราต่างนึกคิดไปเองว่า หนูจะยินดีกับการต้อนรับของพวกเรา เสียงรับสั่งปลอบโยนของท่านชีคแอบแฝงถึงการตัดพ้อ ไข่มุกได้ฟังแล้วถึงกับไหล่ตก เธอกลายเป็นคนหยาบคาย ไม่เห็นค่าความเมตตาของท่านชีคและครอบครัวไปเสียแล้ว เรื่องที่อัชรัฟประกาศมั่นหมายหนู ถ้าหนูไม่ยินยอม ฉันก็พอจะทำให้เป็นโมฆะได้ แต่การเข้าร่วมพิธีแต่งงานตามประเพณีโบราณของชาวทะเลทรายนั้น ฉันไม่อาจยกเลิกให้ได้ จนกว่าหนูจะพิสูจน์ได้ว่าไม่สามารถมีบุตรให้อัชรัฟได้ภายใน1 ปี การแต่งงานระหว่างหนูกับอัชรัฟจะถือเป็นโมฆะได้ ต่างฝ่ายต่างแยกย้ายไปแต่งงานกับคนอื่นได้ โดยไม่ผิดประเพณี และทางฝ่ายชายจะมอบสินทรัพย์ให้กับฝ่ายหญิง ในจำนวนที่เธอสามารถดำรงชีวิตอยู่อย่างสบายได้ตลอดชีวิต ไข่มุกอ้าปากค้างก่อนจะหุบฉับ หูของเธอต้องฝาดไปแน่ๆ นี่เป็นเรื่องจริงหรือเพคะ เธอพึมพำเสียงสั่น หม่อมฉันคิดว่าบาราคัต เป็นประเทศที่เจริญแล้วเสียอีก พูดออกไปแล้วแทบจะกัดลิ้นตัวเอง สายพระเนตรของทั้งสองพระองค์จ้องมองหน้าเธอเขม็ง ถ้าในแง่การพัฒนาประเทศ บาราคัตเจริญก้าวหน้าไปไกลกว่าหลายประเทศในแถบนี้ แต่เรื่องประเพณีบางเรื่องเรายังคงรักษาไว้อย่างดี ชีคอาเมลรับสั่งอย่างพระทัยเย็น ถ้าหนูจะลองเปิดใจรับความปรารถนาดีจากพวกเรา ฉันสัญญาหนูจะได้รับสิ่งตอบแทนที่คุ้มค่า ฝ่าบาทกำลังจะติดสินบนหม่อมฉัน การไม่ยินดีของหนูทำให้ฉันจำเป็นต้องพูดอย่างนั้น ขณะนี้ข่าวการสมรสขององค์รัชทายาทกับคู่หมั้นสาวถูกประกาศออกไปทั่วแคว้น พสกนิกรต่างยินดีทั่วหน้า ทุกคนรับรู้และเป็นสักขีพยานให้คู่บ่าวสาวแล้ว หนูมีเวลา1 ปีที่จะพิสูจน์ว่าหนูกับอัชรัฟไม่สามารถเป็นคู่สามีภรรยาต่อไปได้ จนต้องทำให้เป็นโมฆะ แต่ทั้งนี้ในเวลา1 ปี หนูจะต้องอยู่กินกับอัชรัฟฉันสามีภรรยาทั่วไป ถ้ากระทำการหลอกลวง ทั้งคู่จะถูกจองจำในคุกทะเลทรายด้วยกันไปตลอดชีวิต ทรงทำเหมือนหม่อมฉันเป็นลูกกำพร้า ไม่ให้เกียรติครอบครัวของหม่อมฉันเลย พ่อกับแม่ของหม่อมฉันจะคิดยังไงเพคะ เราจะจัดงานเฉลิมฉลองให้คู่สมรสอย่างสมเกียรติ พ่อแม่ของหนูจะมาร่วมงานในฐานะพระญาติสนิทของพระราชวงศ์ ชีคอาเมลแย้มสวน อันที่จริงฉันเตรียมการเรื่องนี้ไว้แล้ว แต่เปลี่ยนแผนกำหนดการให้เร็วขึ้นเท่านั้นเอง ไข่มุกโกรธจนอยากจะร้องกรี๊ด เธอหันไปหาตัวการที่ทำให้เธอตกอยู่ในสภาวะนี้ ฝ่าบาทจะไม่รับสั่งอะไรบ้างหรือเพคะ เสด็จพ่อบอกเธอไปหมดแล้ว ฉันและครอบครัวยินดีต้อนรับเธอด้วยใจจริง อยู่ที่เธอแล้วล่ะที่ต้องเป็นคนตัดสินใจ ทำไมฝ่าบาทมาโยนให้หม่อมฉันตัดสินใจล่ะ ถ้าก่อนหน้านี้ทรงถามหม่อมฉันก่อนก็จะไม่เกิดเรื่องบ้าๆนี้ขึ้น ชีคอาเมลมองชายหนุ่มหญิงสาวที่ยืนเผชิญหน้ากันแล้วสูดหายใจเข้าลึก เรื่องนี้คงไม่จบลงง่ายๆอย่างที่คิด ไข่มุกดูภายนอกเป็นหญิงสาวที่อ่อนโยน หน้าตาสะสวย แต่จิตใจของหล่อนเด็ดเดี่ยวและกล้าหาญมาก เหมาะสมกับโอรสของพระองค์ที่สุด อยู่ที่ว่าจะทำอย่างไรให้หล่อนยอมรับการสมรสตามประเพณีทะเลทรายนี้ได้ หนูไข่มุก ฉันขอถามหนูหน่อยเถอะนะ ระหว่างที่รอนแรมไปในทะเลทราย อัชรัฟไม่ได้ห่วงใยหนู เป็นห่วงหนู อย่างที่บุรุษพึงกระทำต่อสตรีที่อ่อนแอกว่าหรือเปล่า เขาทอดทิ้งหนู ปล่อยให้เผชิญกับพวกคนชั่วนั่นตามลำพังหรือเปล่า ขอให้ตอบจากใจจริงนะ แต่นั่น ไข่มุกจะเถียง แต่ความจริงที่เธอประจักษ์ทำให้พูดไม่ออก ใช่ อัชรัฟไม่เคยทอดทิ้งเธอ เขาไม่ไว้ใจให้เธออยู่กับอเดลด้วยซ้ำ เธอเกาะติดหลังเขาไปทุกที่ เหมือนเป็นเงาตามตัว ถึงจะมีความคิดขัดแย้งกันบ้าง แต่เมื่อภัยมาถึงตัว อัชรัฟจะเป็นผู้คุ้มครองให้เธอทุกครั้ง ในยามที่ลำบากที่สุด ตกอยู่ในอันตรายที่สุด เธอมีเขาอยู่เป็นเพื่อนเสมอ แล้วทำไมเวลานี้ถึงได้รังเกียจน้ำใจของเขาล่ะ เขาได้มอบเกียรติอันสูงสุดที่ผู้หญิงเกือบทั่วโลกใฝ่ฝัน แล้วเธอเป็นบ้าอะไร ทำไมถึงคิดที่จะผลักไสเขา สถานการณ์เปลี่ยนไปแล้ว ไข่มุกจำใจยอมรับความจริง ว่าเธอชื่นชมเจ้าชายอัชรัฟไม่น้อย แต่ด้วยแรงทิฐิทำให้พูดปฏิเสธพระองค์อย่างไร้เยื่อใย เธอไม่เชื่อเรื่องซินเดอเรลล่า เจ้าชายจะไม่มีวันพบรักกับครูสาวจนๆที่อยู่กันคนละสังคม หม่อมฉันอยากจะคิดว่าตัวเองฝันไป ไม่ใช่เรื่องจริง เธอพึมพำเสียงเบา ชีคอาเมลแย้มสวน หนูรู้ใจตัวเองแล้วใช่ไหม รับสั่งถามสั้นๆ แต่สามารถทำให้สถานการณ์ดีขึ้น ทีนี้พ่ออยากให้ลูกทั้งสองคนปรับความเข้าใจกัน อะไรที่บาดหมาง ค้างคาใจก็จงพูดออกมา อย่าเก็บไปคิดอยู่คนเดียว ในเมื่อพรหมลิขิตให้ลูกทั้งสองมาพบกันแล้ว ก็จงเชื่อในพรหมลิขิตเถอะ แล้วลูกทั้งสองจะได้รู้ว่า เวลาที่จะใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกัน มันมีความหมายต่อลูกทั้งสองมากเพียงใด ฝ่าบาทเพคะ ไข่มุกรู้สึกร้อนผ่าวไปทั้งหน้า แค่เปิดใจรับฟัง มันมีผลต่อใจเธอมากมายอย่างไม่น่าเชื่อ หม่อมฉันไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดี หนูไม่จำเป็นต้องพูดอะไรเลย แค่ตอบว่า yes คำเดียว ชีคอาเมลแนะนำ ไข่มุกถอนหายใจ ท่านชีครับสั่งง่าย แต่มันยากสำหรับเธอนะสิ ตัดสินใจหันไปถามคู่กรณีที่ยืนมองเปลวไฟอยู่เงียบๆ หมายความว่าฝ่าบาทอยากแต่งงานกับหม่อมฉันจริงๆหรือเพคะ อัชรัฟหันกลับมาจ้องตากับดวงตากลมโตของหญิงสาว ฉันประกาศออกไปทั่วแคว้นอย่างนี้แล้ว เธอยังคิดว่าฉันไม่จริงจังกับเธออีกหรือ หางเสียงฟ้องว่าเกิดอาการน้อยใจ ก็จะให้หม่อมฉันเชื่อได้ยังไง ในเมื่อฝ่าบาทไม่เคยพูดดีกับหม่อมฉันเลย มีแต่ขู่ฟ่อ อัชรัฟวางหน้าไม่ถูก จะยิ้มก็ไม่ใช่ จะบึ้งก็ไม่เชิง แล้วยังแววพระเนตรขบขันของเสด็จพ่อที่ทอดมองมาอีก เอาเป็นว่าฉันขอโทษที่เคยทำให้เธอคิดว่าฉันทำตัวแย่ๆกับเธอก็แล้วกัน เธอจะหายโกรธฉันได้หรือยัง ไข่มุกจะพูดโต้ตอบ แต่พอเห็นแววพระเนตรของท่านชีคอาเมล จึงหุบปากไม่กล้าว่าโอรสของพระองค์แบบเจ็บแสบ หม่อมฉันไม่ได้โกรธฝ่าบาทสักหน่อย คิ้วของอัชรัฟขมวด ถ้าไม่ได้โกรธแล้วทำไมถึงต่อต้านไม่ยอมรับการแต่งงานล่ะ เพราะหม่อมฉันไม่รู้ว่าฝ่าบาทจะจริงจังกับหม่อมฉันนี่ โอ๊ย ไข่มุก อัชรัฟร้องเหมือนโดนค้อนทุบ ชีคอาเมลแย้มสวน ดูเหมือนว่าลูกทั้งสองคนจะปรับความเข้าใจกันได้แล้ว ทีนี้เหลือแค่ว่าจะทำตามที่ตาเฒ่าราจีฟกำหนดไว้หรือเปล่า ถ้าไข่มุกไม่สะดวกใจที่จะค้างคืนที่นี่ ลูกก็พาชายากลับไปค้างคืนที่วังมรกต แล้วอีก3 วันค่อยพาไปเฝ้าเสด็จแม่ของลูก หม่อมฉันขอตามเสด็จฝ่าบาทไปเข้าเฝ้าพระชายาเลยไม่ได้หรือเพคะ ไข่มุกถามเพราะข้องใจ เธอแต่งงานกับฉันแล้วยังไปเข้าเฝ้าเสด็จแม่เวลานี้ไม่ได้ เรา มันเป็นธรรมเนียม เราต้องอยู่ด้วยกันตามลำพัง3 วัน เจ้าชายอัชรัฟรับสั่งแย้ง ก็เพราะหม่อมฉันยังไม่อยากอยู่ตามลำพังกับฝ่าบาทน่ะสิ ไข่มุกโต้ตอบอยู่ภายในใจ หม่อมฉันยังไม่สะดวกใจ เธอพูดอุบอิบเสียงเบา ชีคอาเมลแย้มสวน แววพระเนตรที่มองโอรสและลูกสะใภ้เปี่ยมไปด้วยความสุขและสมหวัง พ่อรู้ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนี้มันดูแปลกและมหัศจรรย์ แต่มันไม่ใช่เรื่องเลวร้ายแต่อย่างใด เป็นเรื่องที่น่ายินดีที่สุด องค์รัชทายาทได้อภิเษกสมรสกับสตรีที่เหมาะสมและคู่ควรที่จะเคียงข้างพระองค์ไปตลอดชีวิต ไม่มีอะไรจะน่ายินดีเท่าเรื่องนี้แล้ว พ่อขออวยพรให้ลูกทั้งสองครองคู่กันอย่างมีความสุข สำหรับเรื่องที่ราจีฟทำนายไม่ต้องไปเคร่งอะไรมาก เมื่อถึงเวลาเด็กเขาก็จะมาเกิดเอง ไข่มุกยกมือขึ้นหยิกแก้มร้อนผ่าวของตัวเอง นี่หม่อมฉันแต่งงานกับเจ้าชายจริงๆแล้วหรือนี่ หม่อมฉันไม่อยากจะเชื่อเลย อัชรัฟโน้มพระพักตร์เข้ามาใกล้ แล้วยิ้มให้อย่างอ่อนโยน เชื่อเถอะเจ้าหญิงไข่มุก ชายาของฉัน ฉันสัญญา ฉันจะดูแลและปกป้องเธอด้วยเกียรติของฉันไปชั่วชีวิต ด้วยอำนาจและบารมีของชีคอาเมล ทำให้ไข่มุกและเจ้าชายอัชรัฟได้กลับมาค้างคืนที่วังมรกต ในตอนแรกผู้เฒ่าราจีฟจะไม่ยอม แต่นายพลจามานอ้างเรื่องการรักษาความปลอดภัยสำหรับองค์รัชทายาท ทำให้ราจีฟหมดข้อโต้แย้ง และหันมาอวยพรให้คู่บ่าวสาวยาวเหยียด ชีคอาเมลอยู่ร่วมฉลองงานแต่งงานกับผู้เฒ่าราจีฟอีกพักใหญ่กว่าจะเสด็จกลับ อัชรัฟพาไข่มุกกลับมาถึงวังมรกตเวลาล่วงเข้าวันใหม่แล้ว อากาศในโอเอซิสค่อนข้างเย็น เขาเดินขึ้นหน้าเพื่อรีบมาเปิดประตูเต็นท์ให้หญิงสาวเดินผ่านเข้าไปก่อน ภายในเต็นท์สว่างไสวจากแสงเทียนในตะเกียงที่วางไว้ตามมุมต่างๆทั่วเต็นท์ ไข่มุกรู้สึกประหม่าและทำตัวไม่ถูก ก่อนหน้าที่มาถึงวังมรกต เธอเป็นหญิงสาวชาวบ้านธรรมดา แต่วินาทีนี้เธอคือเจ้าหญิงไข่มุก ชายาขององค์รัชทายาท เธอสูดกลิ่นกำยานหอมๆเข้าไปเต็มปอด หวังว่ามันจะช่วยให้อาการตื่นเต้นลดลงได้บ้าง ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยรู้สึกแปลกประหลาด ครั่นเนื้อครั่นตัวแบบนี้มาก่อน สายตาของเจ้าชายยิ่งร้ายเข้าไปใหญ่ เขาแอบมองเธออยู่บ่อยๆ ระหว่างที่เดินกลับมาที่วังมรกต สายตาที่หวานหยดย้อยนั้นทำให้ใจของเธอสั่นละรัว หม่อมฉันขอเข้านอนเลยนะเพคะ เธอพูดออกไปแล้วก็แทบจะกัดริมฝีปากตัวเอง กลัวว่าเจ้าชายอัชรัฟจะเข้าพระทัยผิด หม่อมฉันเหนื่อยแล้วก็เครียดกับเหตุการณ์เมื่อตอนหัวค่ำมาก หม่อมฉันขอไปนอนพักคนเดียวนะเพคะ อัชรัฟเดินเข้ามาโอบเอวหญิงสาวจากด้านหลัง พาร่างในวงแขนที่สะดุ้งเฮือกและทำตัวแข็งทื่อเดินเข้าไปส่วนที่เป็นห้องนอน แต่นี่เป็นคืนวิวาห์ของเรานะ เราแต่งงานกันแล้ว ไม่ต้องย้ำหรอกเพคะ หม่อมฉันแค่ขอเวลา ฝ่าบาทจะไม่ให้เวลาหม่อมฉันทำใจสักหน่อยหรือเพคะ ฉันทำให้เธอกลัวหรือ รับสั่งถามเสียงนุ่มชิดใบหูบางเล็ก ไข่มุกยืนตัวแข็งขนลุกเกรียว ไม่กล้าขยับตัว กลัวใบหน้าเขาจะโดนแก้มของเธอ ไข่มุก เสียงรับสั่งเรียกชื่อแผ่วเบา และมีเจตนายั่วให้หญิงสาวหวั่นไหว ฝ่าบาท เรียกหม่อมฉันทำไม ช่วยถอยออกไปห่างๆด้วยเพคะ คนเก่งถึงกับพูดติดอ่างเสียแล้ว อัชรัฟแย้มสวนช้าๆ แล้วก้มหน้าลงจุมพิตที่ริมฝีปากสั่นละลิกเบาๆ เธอจะกลัวในสิ่งที่เธอไม่เคยรู้จักมาก่อนได้ยังไง สิ่งที่เราจะมีร่วมกันเป็นสิ่งที่สวยงามนะ หัตถ์ข้างหนึ่งสัมผัสที่เอวบาง ลูบไล้ด้วยปลายนิ้ว ส่วนอีกข้างยกขึ้นมาสัมผัสคางเล็ก แตะเบาๆให้หันมาสบพระเนตรคมซึ้ง เธอคือชายาของฉัน ฉันสัญญา ฉันจะให้เกียรติเธอ ทนุถนอมเธออย่างดี ไม่หักหาญน้ำใจ เสียงรับสั่งนุ่มแฝงด้วยนัยยะ ก่อนจะจุมพิตริมฝีปากนุ่มนิ่งนาน จุมพิตของอัชรัฟนุ่มนวลสัมผัสอย่างช้าๆ แต่ทวีความลึกล้ำอย่างผู้ช่ำชอง รู้หรือเปล่าว่าเธอน่ารัก กล้าหาญและเซ็กซี่มาก เขาเงยหน้าพูดชิดริมฝีปากนุ่ม ขอบคุณพรหมลิขิตที่พาเธอมาหาฉัน ฝ่าบาทรับสั่งจริงหรือเพคะ ไข่มุกถามย้ำ เธอน่ะหรือเซ็กซี่ อัชรัฟถึงกับพูดขอบคุณพรหมลิขิต จริงสิ ฉันหลงเสน่ห์ของเธอตั้งแต่แรกพบ ไข่มุกถอนหายใจระรัว ช้อนสายตาขึ้นมองหน้าสวามี คำตอบของเขาทำให้หัวใจเธอพองโต แต่เธอจะยังไม่บอกเขาในตอนนี้หรอก เธอคงยังไม่เชื่อ แต่ไม่เป็นไร เรามีเวลาพิสูจน์กันและกันตลอดชีวิต ฉันดีใจที่พรหมลิขิตพาเธอมาหาฉันในเวลานี้ ยังไงเพคะ เพราะเราจะได้มีเวลาอยู่ด้วยกันนานๆไงล่ะ รับสั่งหวานแบบนี้กับผู้หญิงที่ทรงคบหาทุกคนหรือเปล่าเพคะ อัชรัฟแย้มสวนช้าๆ แววพระเนตรเป็นประกายแพรวพราว เพิ่มเสน่ห์ให้กับรอยยิ้ม เธอกำลังหึงฉันใช่ไหม ไข่มุกหน้าร้อนผ่าว เบือนหน้าหนีสายตาวิบวับของเจ้าชายหนุ่ม หม่อมฉันไม่ได้หึง เธอพึมพำแล้วเอนตัวออกห่างวรกายสูงสง่า หม่อมฉันยังไม่พร้อมเพคะ อยากขอเวลาทำใจสักระยะก่อน ถ้าฉันไม่ให้ล่ะ ฝ่าบาทก็จะเป็นคนใจร้าย ไม่มีความเห็นอกเห็นใจ ฉันคิดว่าเราผ่านช่วงเวลานั้นมาแล้วเสียอีก นั่นมันคนละสถานการณ์เพคะ ฝ่าบาทต้องเข้าใจหม่อมฉันด้วย หม่อมฉันเพิ่งเข้าพิธีสมรสกับฝ่าบาท เราไม่เคยมีช่วงเวลาเรียนรู้กันเลย ฝ่าบาทคือคนแปลกหน้าสำหรับหม่อมฉัน เราไม่มีอะไรเหมือนกันเลย เราไม่ใช่คนแปลกหน้าต่อกัน เธอก็รู้อยู่แก่ใจ เราต่างจำกันและกันได้ในทันที ซึ่งเหตุการณ์ในวันนั้นไม่น่าประทับใจสักนิด อัชรัฟย่อตัวแล้วอุ้มเจ้าสาวขึ้นไว้ในอ้อมแขน ก้าวเดินตรงไปที่เตียงนอนขนาดคิงไซส์ด้านในสุดของเต็นท์ เรื่องหยุมหยิมพวกนี้เอาไว้คุยกันทีหลังเถอะ เวลานี้ไม่ใช่เวลาที่เราจะพูดเรื่องความหลัง เรื่องที่เราควรจะพูดกันคือ เรื่องของทารกที่จะถือกำเนิดขึ้นมาต่างหาก ฝ่าบาทเอาแต่พระทัยตัวเอง ไหนว่าจะตามใจหม่อมฉันไงล่ะ แม้ปากจะพูดตัดพ้อ แต่เธอก็ยกแขนขึ้นเกาะกอดบ่าแข็งแรง พระองค์ก็คือหัวหน้าเผด็จการดีๆนี่เอง อัชรัฟวางร่างเพรียวบางลงบนฟูกอย่างทะนุถนอม ก่อนโน้มตัวลงมาจุมพิตที่หน้าผาก สัมผัสอ่อนโยนจนทำให้ไข่มุกถึงกับหายใจติดขัด เกิดอาการหน้าแดงเสียเอง เธอไม่ใช่เด็กใสๆที่จะไม่รู้ว่าชายหนุ่มหญิงสาวเมื่อใกล้ชิดกันแล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนั้น เรารู้สึกเหมือนกันแล้วใช่ไหม รู้สึกอะไรเพคะ ฉันรู้ว่าเธอรู้สึกเหมือนกับฉัน อัชรัฟรับสั่งชิดริมฝีปาก ไข่มุกสั่นสะท้านกับประสบการณ์แปลกใหม่ สองแขนโอบลำตัวแข็งแรงของชายหนุ่ม เกาะกอดเขาแน่น สัญชาตญาณสั่งให้เธอยกลำตัวขึ้น เบียดร่างแข็งแกร่งอย่างเชิญชวน รู้สึกแล้วใช่ไหม รู้สึกดีมากเลยใช่ไหม เสียงรับสั่งแหบพร่า หัตถ์เรียวหนายกขึ้นเกาะกุมทรวงอกที่ชูช่อ ราวกับต้องน้ำค้างยามเช้า ฝ่าบาท ไข่มุกครวญคราง ตื่นเต้นไปทุกอณูในร่างกาย ยอมศิโรราบให้สวามีด้วยความเต็มใจ ได้โปรดเพคะ เธอแหงนหน้าขึ้นเพื่อรอรับริมฝีปากร้อนผ่าวของเขา ได้สิ ฉันจะจูบให้ทั่วทั้งตัวเธอ จะประทับตราว่าเธอเป็นของฉันทุกซอกทุกมุม ร่างกายสวยๆนี้จะมีฉันเพียงคนเดียวเท่านั้นที่จะรักเธอได้แบบนี้ แบบนี้ของอัชรัฟคือจุมพิตตั้งแต่ซอกคอขาว ระเรื่อยไปจนถึงเนินทรวงที่ห่อหุ้มด้วยผ้าลูกไม้เนื้อนุ่ม ไข่มุกรู้สึกเหมือนร่างกายไม่มีกระดูก มันอ่อนปวกเปียกไร้สิ้นเรี่ยวแรง จนต้องเกาะกอดไหล่กว้างไว้แน่น ร่างกายสาวสัมผัสกับร่างกายหนุ่มที่กำลังรุ่มร้อนด้วยไฟพิศวาส ความตื่นเต้นแปลกใหม่กลายเป็นความตื่นกลัว ฝ่าบาทได้โปรดหยุดก่อนได้ไหม หม่อมฉันขอเวลาก่อน นี่มันไม่ใช่หม่อมฉันเลย ไม่มีอะไรน่ากลัวสักนิด อย่าเกรงสิ ปล่อยตัวตามสบาย ฉันจะนำเธอเอง ฝ่าบาทผิดคำพูด ไหนว่าจะไม่รังแก ไม่เคยคิดจะรังแกสักนิด คิดแต่จะทำให้เธอมีความสุข เหมือนกับที่ฉันมีความสุข อัชรัฟพูดจบ ไม่รอช้า ประกบจุมพิตริมฝีปากช่างเจรจา เพื่อยุติการสนทนา เมื่อถูกจุมพิตเรียกร้องของชายหนุ่ม ทำให้ทนฝืนนิ่งเฉยได้ไม่นาน ไข่มุกโอนอ่อนตามสัมผัสเรียกร้องจากฝ่ามือและริมฝีปากอุ่นจัด ที่เขามอบให้อย่างอ่อนโยน แว่นสายตาถูกจับออกจากใบหน้านำไปวางบนโต๊ะข้างเตียงแทน เวลาผ่านไปได้ยินเพียงเสียงหอบหายใจเบาๆ ไข่มุกเบนตัวออกห่างร่างสูงใหญ่ นอนตะแคงหันหน้าหนี ไม่อยากสู้สายตา ปรารถนารุ่มร้อนของชายหนุ่ม ฝ่ามืออบอุ่น สัมผัสที่ไหล่ขาวนวลเนียน จับพลิกให้เรือนร่างบาง หันกลับมาสบตา เธอไม่อาจฝืนแรงที่มีมากกว่าของเขาได้ รีบเบือนหน้าหนี ใบหน้าที่ก้มลงมาหา ดีไหม อัชรัฟกระซิบถาม เมื่อหญิงสาวไม่ตอบ เขาแตะที่คาง บังคับไกลๆให้หันหน้ากลับมาสบตา ไม่ต้องถามได้ไหม ไข่มุกตอบเสียงอู้อี้ เพราะเอาหน้าซุกหมอน หนีสายพระเนตรแวววาว อายหรือจ๊ะ ไม่เห็นต้องอายเลย ฝ่าบาทเป็นผู้ชายก็พูดได้สิเพคะ ผู้หญิงใครบ้างจะไม่อาย รู้ตัวไหม เธอเป็นผู้หญิงที่หวานที่สุดสำหรับฉัน ฉันสามารถชิมเธอได้ทั้งวัน อัชรัฟพูดจบ งับที่ใบหูของไข่มุกเบาๆ ไข่มุกขนลุกซู่ เลือดลมในกายไหลเวียนพุ่งพล่าน ฝ่าบาทกำลังทรมานหม่อมฉัน เธอก็ทรมานฉันได้ ลองดูสิ ใครจะทนเก่งกว่ากัน เสียงรับสั่งชวนเชิญแหบพร่า บ้าละสิ ใครเขาจะกล้าทำ ไข่มุกลืมอาย หันหน้ามาเถียงเขา เพราะเธอยังไม่อ่านหนังสือว่าด้วยเรื่องการเป็นเจ้าสาวใช่ไหม แต่ไม่เป็นไร ฉันจะค่อยๆสอนเธอเอง เรื่องนี้ฉันถนัดมาก หม่อมฉันไม่อ่านหรอก ไร้สาระ ถ้าไม่อ่านก็ต้องหมั่นทำแบบฝึกหัดบ่อยๆ ฉันจะเป็นแบบฝึกหัดให้เธอเอง เริ่มบทต่อไปเลยดีไหม ไข่มุกแก้มแดงแป๊ด ทั้งเขินทั้งอาย อาศัยจังหวะทีเผลอ ผลักอกหนาบึกบึนออกห่าง แล้วเตรียมก้าวลุกหนีจากเตียง แต่เพราะห่วงเรื่องไม่มีเสื้อผ้าติดตัว จึงละล้าละลังดึงผ้าห่มขึ้นปิดตัว อัชรัฟใช้จังหวะนั้นรั้งเอวบางให้หงายกลับลงมานอนบนฟูก ยกร่างแข็งแรงของตัวเองขึ้นทาบทับ ตรึงร่างบางไว้บนเตียง ไม่เอา ไม่ให้หนี คนบ้า หน้าไม่อาย ปล่อยหม่อมฉันนะ ฝ่าบาทชนะแล้ว ปล่อยหม่อมฉันได้แล้ว เราชนะด้วยกันทั้งคู่ต่างหาก อัชรัฟรับสั่งชิดริมฝีปากเม้มแน่น อย่าเอาเรื่องการแต่งงานมาเป็นเกมแพ้ชนะ เพราะผลลัพธ์ที่ได้มันมีแต่ความแตกแยก การแต่งงานคือการก้าวไปข้างหน้าด้วยกันของคู่สามีภรรยา เธอและฉันเราต่างเป็นผู้ชนะทั้งคู่ หม่อมฉันคงคัดค้านไม่ได้แล้วใช่ไหม ถ้าเป็นเรื่องนี้คือ โน แต่ถ้าเป็นเรื่องอื่นๆ เธอมีสิทธิ์เท่าเทียมกับฉัน พระชายาไข่มุก นับเป็นเกียรติมากเพคะ ไข่มุกอดประชดไม่ได้ ฉันรู้ว่าเรื่องระหว่างเราไม่น่ารักเท่าไหร่ แต่ฉันสัญญาว่าจากนาทีนี้ฉันจะทำให้เธอรักฉันให้ได้ ฝ่าบาทอาจต้องใช้เวลานานนะเพคะ เธอพูดยิ้มยิ้ม มองสบตาเขาอย่างท้าทาย แล้วเราจะได้รู้กันชายาคนสวย อัชรัฟกระซิบ ก่อนจะเริ่มจุดไฟเสน่หาให้ประทุขึ้นอีกครั้ง ฉลองค่ำคืนวิวาห์เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามที่ตาเฒ่าราจีฟกระซิบบอก มุกประดับทรายตอนที่ 21 จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ติดตามรับฟังตอนต่อไปได้ในครั้งหน้า ท่านใดมีอาการเจ็บเข่าเดินไม่สะดวก เนื่องจากน้ำในเข่าแห้ง ขอแนะนำให้รับประทาน แบล็กมอร์กลูโคซามีน วันละ 1 เม็ดก่อนอาหาร อาการดังกล่าวจะค่อยทุเลาขึ้นค่ะ ก่อนจากกันฝากทุกท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ ช่องนิยาย DaisyAnnieClub ด้วยนะคะ วันนี้ต้องลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ